ครับพี่น้อง เคยได้ยินบ่คำเพิ่นว่าภาษิตพังเพยเพิ่นว่าเนาะ ซื่อท่อช้าง หางท่อแมว ความหมายก็คือจั่งซี้ล่ะครับ คือจั่งคนเราสิมองภาพลักษณ์สิมองภายนอกมากกว่าความเป็นจริงเนาะ เห็นบ่ครับคือบางคนเขาเจ้าขายกล้วยทอดกล้วยแขกอยู่หน้าธนาคาร แต่งตัวที่มอซอเดะ แต่ว่าสร้อยเส้นเท่าฝ่ามือนี่ใส่สร้อย แต่ผู้ลางคนปัดเฮ็ดงานเทิงธนาคารบัดใส่สูทใส่ไทแต่งตัวนี่ยูนิฟอร์มบักอย่างงามเลิศล้ำเลยล่ะ แต่เงินเดือนอาจสิแค่หมื่นห้าก็ได้หรือหมื่นเจ็ด แต่ผู้ทอดกล้วยแขกนั่นใส่ทองเส้นเท่าฝ่ามือนี่ เดือนหนึ่งต่ำมีสามหมื่นอัพบัดเท่าตัวของผู้นั้นเลย เผลอๆผู้เฮ็ดงานเทิงแอร์เย็นสิมากู้เงินดอก ยืมเงินผู้ทอดกล้วยซ้ำก็มี นี่แหละครับ อย่ามองคนภายนอก มองภายใน มองความเป็นจริงก็ดี นี่ล่ะเพิ่นว่าซื่อท่อช้างหางท่อแมว คือกันครับ กับผู้ลางคนเปิดร้าน บักใหญ่ เช่าที่เดือนละแสนห้าสองแสนเปิดร้านอาหารหมูกระทะอิหยังจั่งซี้ขายกันสนั่นปั่นพื้นแหละครับ แต่ว่าค่าเช่าค่าลูกน้องค่าภาษีต่างหักแล้ว แทบจะบ่เหลือ อาจสิแพ้ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงซ้ำฮะ ขายของห้อยโหนข้างทางไปจอดขายข้างทางผัวเมียเออไปหาขายสรุปแล้วมื้อหนึ่งได้พันห้าสองพันเหลือจากขายอาจสิพันขึ้นไปพันหาสองพันกำไรเหลือนั่นนะเดือนหนึ่งหกเจ็ดหมื่นเขาได้เอาได้บัดนี่ล่ะเพิ่นว่าอาจสิได้ดีกว่าผู้ที่ไปเช่าร้านเดือนละแสนสองแสนสรุปสิ้นเดือนบ่เหลือพอหมื่นซ้ำบ่เหลือพอสองหมื่นแต่ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงหาขายข้างทางนี่จอดนำหมู่บ้านคนนี่สรุปเดือนหนึ่งต่ำๆเขามีเดือนละสี่หมื่นอัพสามสี่หมื่นอัพนั่นแหละครับ มันถึงมันถึงคำที่ว่าซื่อท่อช้างหางท่อแมวคือกันครับ เห็นเขาใหญ่โตโออานั่นอาจสิสรุปเดือนก็สิบ่ได้เป็นก็พากันหยุดโตเจ๊งไปคือกันนะครับอันผู้มอไซค์พ่วงบัดแล่นหาขายไปเรื่อยนั่นนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ เด้ออย่าดูภายนอกเบิ่งภายในก็เป็นจริงดีกว่าเนาะเออผู้ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงหาของสอยเซ็นทอมือนี่อันผู้เจ้าของธุรกิจใหญ่บัดบ่มีหยังบ่มีฮอดแหวนน้อยสิใส่ซ้ำน้อ <laughs> เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งก่อนอันนั้นความเป็นจริงมันมีครับ